และก็อีกจุดหนึ่งก็คือนะฮะตรงพัดลมมอเตอร์ตรงนี้นะฮะก็คือแบบ กรองนั่นเองนะสามารถเปิดแล้วก็นะฮะ หยิบกรองมาเป่าได้เลยนะทุกคน
Okay.
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ทำแบบกรองหยิบออกมาได้นะทุกคนนะฮะ โลโลโลสวัสดีชาวสวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเกรดรถนะครับผมรีวิวรถใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคูโบต้า ซี ดี เอ้ยไม่ใช่ดิ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Pro คันนี้นะฮะ จะมีอะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นี่ครับผมนะฮะ ก็หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนั่นเองนะอันดับแรกเลยนะฮะที่เราจะพามาชมนะก็คือล้อแทร็กนะครับผมนะฮะ ก็จะมีความสมจริงขึ้นนะทุกคนนะฮะ สังเกตดูว่านะครับผมนะฮะ มันจะมีตุ่มขึ้นมานะทุกคนนะฮะ คันก่อนๆนี่จะเป็นแค่แบบว่า texture หลอกตานะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นแผ่นเรียบๆนะฮะแล้วก็มีลาย texture นั่นเองนะ แต่ตัวนี้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นตุ่มออกมาแบบนูนๆสมจริงเลยทุกคนนะเป็นนี้เลยนะทุกคนนี่อันดับแรกนะ ก็คือประมาณนี้นะฮะจุดต่อไปนะครับผมนะฮะก็ประตูนี่ก็ สามารถเปิดได้นะทุกคนนะนี่เป็นไงโอ้โห เปิดแล้วค่อยขึ้นนะ <laughs> เออประมาณนี้เองนะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ และก็อีกจุดหนึ่งก็คือนะฮะตรงพัดลมมอเตอร์ตรงนี้นะฮะก็คือแบบ กรองนั่นเองนะสามารถเปิดแล้วก็นะฮะ หยิบกรองมาเป่าได้เลยนะทุกคน
Okay.
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ทำแบบกรองหยิบออกมาได้นะทุกคนนะก็ ทำจำลองเฉยๆนะครับผมนะประมาณนี้เลยทุกคน นะฮะก็สามารถนะครับ เปิดแล้วก็เป่ากรองได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะฮะเพราะว่ามันมีพัดลมหมุนด้วยนะตรงนี้นี่เป็นไงทุกคน นี่พัดลมต้องหมุนด้วยนะ นี่เป็นไงหมุนดูดอากาศนะครับผมนะก็เป็นกรองอากาศของตู้แอร์นั่นเองนะทุกคนนะครับผมนะฮะโอเค ปิดไปก่อนนะเป่าเสร็จแล้วนะฮะ นี่เลยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น cover นะ พวกระบบสายพานนะทุกคนนะครับผมนะก็สามารถเปิด ดูได้เลยนะตรงไหนมันขาดตรงไหนมันต้องซ่อมบำรุงนะทุกคนนะฮะอ่ะเปิดไฟให้ดูหน่อย นี่เป็นไงเป็นไง <laughs> เออเนี่ยฮะอย่างเด็ดอย่างเด็ดนะก็จะมีอัปเดตเรื่อยทุกคน อันนี้เปิดได้สองฝั่งเลยนะ นี่ก็จะเป็นนะฮะ ตัวเป่าฟางออกอะไรนั่นเองประมาณนั้นประมาณนั้นทุกคนนะฮะโอเค ปิดปิดปิด ตึ๊บเข้าไปนะครับผม จึ๊กเข้าไปนะครับ โอเคลูกเล่นภายนอกก็ประมาณนี้นะผมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูใน store นะฮะว่าลูกเล่นใน store มีอะไรบ้างนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเลือกไปที่ H Vector นะครับผมนะฮะ ก็จะมาที่ตัวนี้เลยนะ คูโบต้านะครับผม หนึ่ง ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับเวอร์ชันสองนี่เองนะ นะฮะลูกเล่นใน store ก็สามารถเลือกหัวได้ทุกคนนะฮะเป็นอ่าแบบร่มกับแบบ ตู้แอร์นะครับผมนี่เป็นไงทุกคนนี่เป็นไงเป็นไง นี่ครับผมนะฮะสลับเป็นตัว ร่มปกตินะครับผมนะฮะแล้วก็ ตู้แอร์นี่เพิ่มราคาอีก หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหใครได้คันนี้ไปก็คุ้มแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรากลับไปที่คันเมื่อสักครู่เลยนะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเกี่ยวให้ชมนะครับทุกคนที่เหลือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะประมาณนี้นะทุกคนนะฮะ
Okay.
มานี่มานี่อ่ะขึ้นไปข้างบนครับ ภายในครับผม ตัวนี้ก็ผมได้แก้ไฟล์เสียงนะ ทำให้เสียงเป็นรถอ่า standard โรงงานนะครับผม เสียงก็จะเบาขึ้นนะครับ นิ่มขึ้นนะฮะประมาณนี้ นี่ดูทุกคนนะฮะล้อ track ยางสมจริงนะครับผมนะสมจริงยิ่งกว่าเดิมนะ คันก่อนๆนี่เป็นแค่อ่าสายพานนะทุกคนนะฮะมันจะหมุนแบบเหมือนสายพานเลยนะอันนี้ก็จะมีตุ่มออกมานะครับผมนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะแปะภาพนะครับผมนะฮะ ไว้ข้างๆแล้วกันนะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะมันแตกต่างกันยังไงนะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาลองเกี่ยวตรงนี้ให้ชมกันเลยนะครับผมนะฮะ ฟังเสียงแล้วกันนะทุกคน อันนี้ก็เสียงตู้นวดนะฮะ นี่ก็จะเงียบๆประมาณนี้นะรถโรงงานนะครับผม รถโรงงานนะฮะ ไปนะฮะ ก็มีทั้งเวอร์ชั่นของ Farming สิบเก้า แล้วทุกคนนะฮะก็ใครที่สนใจก็สามารถ ติดต่อกิ้งกลางได้เลยนะฮะ ในส่วนของ Farming ยี่สิบสอง นี่ เดี๋ยวผมจะปรับราคาลงนะทุกคนนะฮะให้ทุกคนสามารถแบบว่า จับจองได้ในราคาที่แบบ เอาแบ่งกันเล่นนะทุกคนเนาะตามนี้แล้วกันนะ เอาราคาแบ่งกันเล่นดีกว่านะครับเพราะว่าน้องๆหลายท่านก็ อยากเล่นแต่ว่าราคารถ หมดมันยังแพงอยู่นะทุกคนนะฮะ ส่วนรายละเอียดการเปื้อนของ texture นะฮะตัวรถนี่ ยังไม่ได้แกะนะครับผมนะฮะให้มันแบบว่าเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วมันก็ อะไรนะให้มันเก่าเนาะ เดี๋ยวก็มีเวลาก็จะพยายามแกะแล้วกันนะทุกคน <laughs> นี่ปรับเสียงใหม่นะฮะดูสมจริงขึ้นนะ เสียงก่อนๆนี่ยังดูแบบว่าเสียงมันมั่วอยู่นะครับไม่รู้เสียงรถคันไหนเอามาใส่นะ <laughs> เออฮะ นิ่มเลยทุกคนนะครับผม นี่ดูโลโก้ข้างหน้าก่อนนะป๊อป สามดี นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมนะฮะหมอดแบบไทยๆนะครับก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฮะฝากกดติดตามด้วยละกันนะ สำหรับช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมจักรวาลรถเกี่ยวนะฮะกลับมาทวงบัลลังก์แล้วนะ หลังจากที่หยุดไปงานนานนะครับผมนะฮะ <laughs> สำหรับรถเกี่ยวนี่ ไม่ได้อัปเกรดเลยนะ เดี๋ยวรถคันต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะทำออกมาแบบให้มันดูสมจริงขึ้นนะฮะ เดิมๆซ้ำๆนี่ก็ อาจจะเบื่อกันได้ทุกคนนะฮะก็เอาแบบ ความสมจริงขึ้นดีกว่านะฮะเก็บรายละเอียดเยอะๆนะฮะทุกคน เออ เสียงนกเขานี่ร้องดังดีจริงๆทุกคน <laughs> ว้าวดูฝุ่นทุกคนฝุ่น ดีแล้วฮะที่ ใช้ตัวแอร์นะครับผมนะฮะฝุ่นขนาดนี้นี่โอ้โห มีเป็นปอดบ้างนะโรคปอดบ้างนะทุกคนนะ มีเป็นโรคปอดกันไปไปข้างหนึ่งโรคปอด <laughs> ลิ้นพันนะ ต้องดูแลสุขภาพนะฮะมีเงินร่ำรวยแล้วก็ สุขภาพไม่ดีนี่ <laughs> เงินที่หาได้ก็เสร็จคุณหมอหมดนะทุกคน <laughs> เออจ่ายให้หมอหมดเลยนะตัวเองไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ใช้ที่โรงพยาบาลซะอย่างนั้นนะทุกคน <laughs> นะก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับผมนะ ทำมาหาเงินแล้วก็ได้ใช้เงินด้วยแล้วกันนะ <laughs> อันนี้พูดถึงรถจริงๆนะครับผมนะ ส่วนรถในเกมเราก็ โอเคพอสนุกสนานฮาๆแล้วกันนะทุกคน แต่ว่าตัวรถนี่ขาวจั่วเลยนะทุกคนนะ ต้องมีแบบว่า texture สกปรกบ้างเนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆ ทำลงแล้วกันนะ ค่อยพัฒนาไปนะครับผม ก็ตัวหนึ่งศูนย์แปดเดี๋ยวตามอัปเกรดมานะครับผมหนึ่งศูนย์แปดยังไม่อัปเกรดล้อนะ แล้วก็ตัวตู้แอร์ของหนึ่งศูนย์แปดนะครับผมก็ยังไม่ทำนะครับผม ก็ตอนนี้ไล่เก็บ ความสมจริงให้ตัวหนึ่งศูนย์ห้าก่อนนะฮะ เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ห้าเต็มแล้วนะครับผมนะ สองพัน นะครับ เต็มไวยังวะ โอเคทุกคนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ตัวอัปเกรดนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะใช้คันนี้นะฮะ ไปบรรทุกข้าวนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็เป็นเดก้านะฮะสองเจ็ดศูนย์นั่นเองนะ รถดำของโชคมงคลชัยครับผมนะฮะ ดำเกษตรนะครับทุกคน บรรทุกเฉพาะพืชผลเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้โห คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเดลของน้าป๊อป สามดี นะครับผมนะฮะ โว้วเสียงโบนจะหดไปไหนวะเนี่ย รับงานแล้วพี่รับงานเลยครับผมนะฮะโอเคจอดตรงนี้แล้วกันเนาะ เสียงนิ่มๆเลยนะ โชคยังดีนะครับว่าคูโบต้ากันนี้นะทำตัว เทข้าวนี่สูงนะทุกคนนะฮะ เทใส่สิบล้อนะเอ้ยอะไรวะ โอ้ย ปากเกียร์ชน ไม่ได้มองไม่ลองขออภัยขออภัยขอโทษด้วยนะ โอ้โห เสียหายเลยเนี่ย เสียหายเลยอ่ะ ก็พอได้นะทุกคนนะ นี่เทเลย โอเค เหมือนว่ามันเต็มไวนะมันออกไวด้วยนะผมต้องปรับเป็นสัก อันนี้มันความจุมัน สองพัน นะทุกคนนะปรับสักเป็นสัก สี่พัน แล้วกันเนาะน่าจะโอเคนะฮะ สี่ห้าพัน น่าจะประมาณ สี่พัน อ่ะเมื่อกี้มันเร็วมากนะฮะ โอเคครับผมสำหรับที่นี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องน้าป๊อป สามดี ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทางช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ